คุณผู้ชมครับ พามาชมรถพรวนดินเล็กนะฮะเป็นเครื่องยนต์อารมณ์เหมือนเครื่องตัดหญ้า เอาไว้พรวน ส่วนหลังบ้าน เอาไว้พรวนส่วนหลังบ้านเล็กๆน้อยๆได้ นะครับ เป็นยี่ห้อ เรียวบินะครับ เบนซินสองจังหวะสี่สิบสามซีซี นะครับ ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนเดี๋ยวรีวิวรถก่อนนี่เอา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 ง่ายๆเลยนะพี่ราคาเอา สี่พันหกร้อย บาทรวมส่ง สี่พันหกร้อย รวมส่งนะครับ นี่ง่ายๆเลย สวิตช์ปิดเปิดไม่มีมีกดดับอย่างเดียวเล่นง่ายๆมากก็คือสตาร์ทเสร็จปุ๊บกดคันเร่งอย่างเดียวครับเร่งมากก็หมุนมากเร่งน้อยหมุนน้อย ตัวนี้ใช้งานค่อนข้างน้อยครับ นะครับเหมาะกับพื้นที่หลังบ้านนะครับไม่เหมาะกับพื้นที่ใหญ่ๆอันนี้เหมาะกับเข้าร่องอ่าร่อง ร่องสวนน่ะบางท่านอาจจะปลูกอะไรไว้สักอย่างหนึ่งแล้วก็มันเข้าตามร่องได้พรวนตามร่องได้พรวนดินปลูกผักปลูกพริกปลูกอะไรได้นะครับ อ่าลองดูลองดูอีกทีหนึ่งนะฮะสภาพดีมากเลยใช้งานน้อย สตาร์ทหน่อยพี่โหด ตัวนี้แฮนด์ปรับได้นะแฮนด์ปรับได้นะนี่เชือกขาวจ้วเลยใช้งานได้ นานๆเลยนะครับใบพรวนยังใหม่อยู่เลย นี่ ล้อล้อหลังนี่เอาไว้เคลื่อนย้ายนะครับ อ่า สี่พันหกร้อย บาทรวมส่งนะฮะ พิเศษไปเลย อันนี้ก็ปรับได้นะปรับได้ปรับแฮนด์ได้ ปรับให้มันเข้ากับสรีระตัวเองนะครับบางท่านตัวสูงก็เอาตั้งเชิดหน่อย อ่าบางท่านตัวเล็กหน่อยก็เอาลงข้างล่างได้นะครับ เวลาเคลื่อนย้ายก็ ยกล้อหน้าฮะยกพรวนเนี่ยแล้วก็เคลื่อนได้เลย นี่ใบพรวนยังใหม่อยู่เลยพี่เห็นดูดิ นะฮะ มือสองญี่ปุ่นนะฮะ มือสองจากประเทศญี่ปุ่นยี่ห้อเรีโอบินะครับสองจังหวะนะ สภาพดีครับ มีคันเดียวนะสภาพนี้นะ ก็ใครสนใจก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับสวัสดีครับ